วิธีการเล่นตัวให้คนเนี่ยยอมทิ้งทุกอย่างเพื่อคุณครับ เล่นตัวให้คนอยากได้คุณมากขึ้นครับ เล่นตัวให้คนหมดรักมันยิ่งรักมากขึ้นครับ กฎข้อหนึ่งคือ จิตวิทยาของการ create value ครับ create value คืออะไรครับ วิธีการสร้างคุณค่าครับ จงจำไว้ว่ามนุษย์จะมีวิธีการคิดว่า ฉันจะเลือกใครก็ตามแต่ ที่เขารู้สึกว่าถ้าอยู่กับคนคนนี้แล้ว จะมีความสุข ความรักคือการขายไอเดียให้คนคนหนึ่ง มันเชื่อให้ได้ว่าถ้ามันมาใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันกับเราแล้วจะมีความสุข สมองของมนุษย์เนี่ยจะมีความคิดแบบนี้ครับ จะมีการชั่งน้ำหนักครับ สิ่งที่ต้องแลกครับ เวลาคนเราจะใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันกับใครเนี่ยมันต้องแลกอะไรบ้าง สังคมครับ ความเป็นส่วนตัวครับ บริบทรอบข้างครับ เรื่องของการเงินครับ การที่จะต้องอยู่กับแฟนไปตลอดชีวิต นี่คือสิ่งที่ต้องแลกครับ เพราะเนี่ยสมองมนุษย์จะคิดว่าถ้าฉันแลกสิ่งเหล่านี้ออกไปเนี่ย ฉันจะต้องได้มากกว่านี้ เพราะเนี่ยสิ่งที่เขาคิดคือมันต้องได้สิ่งที่ happy ครับ แต่สิ่งที่คุณทำคืออะไร คุณกลับให้สิ่งที่เรียกว่า pain ครับ คือการตามเช็ค การตามติดชีวิตเขาครับ การงอน การทะเลาะ การเงียบใส่ การจับผิดครับ การบอกว่าเขาผิด การบ่น การโทษครับ เพราะเนี่ยมนุษย์จะเกิดความคิดว่า อ้าว ฉันแลกสิ่งเหล่านี้ออกไป แต่สิ่งที่ฉันได้กลับมาคือสิ่งนี้ครับ คนจะไม่ตัดสินใจเลือกคุณทันที ฉะนั้นไม่แปลกเลย ถ้าวันนี้อยู่ๆคุณรู้สึกว่าโดนลดสถานะ อยู่ๆมันไปมีมือที่สาม เพราะมนุษย์จะคิดว่าสิ่งที่ตัวเองแลกออกไปมันได้อะไรกลับมาเสมอครับ ฉะนั้นเนี่ยถ้าจะเล่นตัวให้คนอยากได้ เขาจะต้องเห็นว่าคุณเนี่ยออกสังคมบ่อยครับ หรือมีคนส่งดอกไม้ให้คุณ แต่ไม่เอ่ยชื่อครับ คนที่แฟนมักลดสถานะ เริ่มดองแชทไม่อ่านแชทไม่ตอบแชท อันเกิดจากสมองมนุษย์มันมันหยุดนิ่ง มันคิดว่าชีวิตของคุณไม่มีอะไรน่าค้นหาอีกแล้ว บางคนถึงขั้นตัดสังคมบริบทสิ่งแวดล้อมออกทั้งหมด คุณตัดทุกอย่างออก เพราะคุณต้องการพิสูจน์ให้อีกฝ่ายเห็นว่า ฉันเนี่ยรักคุณขนาดไหนคุณเห็นไหมเนี่ยฉันมาอยู่กับคุณ ไปงานสังคมงานโรงงานเล็กต่างๆที่ไหนไม่ไปเลย ฉันอยากอยู่กับคุณ ฉันอยากโฟกัสอยู่แค่คุณคนเดียว ปรากฏว่าอีกฝ่ายจะรู้สึกว่า คุณนี่ไม่มีที่ไปจริงๆ คุณมันไม่มีทางไป คุณมันรักเขาหมดหัวใจ เขาจะมองว่าคุณเป็นของตายทันทีครับสองครับ มีคนโทรหาคุณครับ กลางดึก สมมุติว่าอาจจะอยู่กันคนละห้องแล้วนะ ตอนนี้คือความสัมพันธ์เข้าสู่โซนที่มันเริ่มที่จะมีปัญหาแล้ว หรืออาจจะอยู่ในห้องเดียวกันใดๆก็ตามแต่ แต่มันมีปัญหาครับ เมื่อเขาเห็นว่าจู่ๆมีคนโทรหาคุณตอนกลางดึก แล้วคุณออกจากที่ตรงนั้นออกจากห้องนั้นออกไปคุยไกลๆนะครับ อีกฝ่ายจะรู้สึกว่า เขากำลังเป็นผู้แพ้ อีกฝ่ายจะรู้สึกว่าเขากำลังจะเสียคุณไป ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้มันก็ไม่ได้สนใจคุณ แต่พอมันมีสถานการณ์เหล่านี้เข้ามา มันจะทำให้เขารู้สึกว่าเขาเป็นเจ้าเข้าเจ้าของคุณครับ และเขาจะต้องการกลับมาเป็นเจ้าเข้าเจ้าของคุณอีกครั้งครับ นี่คือวิธีการเล่นตัวแบบเนียนๆ ไม่ใช่เล่นตัวประเภทที่เอ๊ะแกล้งไม่ทักแกล้งไม่คุยดูซิว่ามันจะทักกลับมาหรือเปล่า มันไม่สนใจคุณหรอกครับ หากมันไม่เห็นว่าคุณมีคุณค่ามากขึ้น สามคือการแต่งตัวแบบดูดีพิเศษ ในวันที่เขาไม่ได้ไปด้วย สิ่งนี้เนี่ยพอคนมันเข้ามาส่องโซเชียลมีเดียของคุณ มันเข้ามาเห็นคุณเนี่ย มันจะเกิดการตั้งสมมติฐานจากหลายๆแง่หลายๆมุมมากครับ ว่าเอ๊ะคุณไปงานนี้เนี่ยคุณไปคนใหม่หรือเปล่า หรือใครในงานนี้เป็นกิ๊กคุณ หรือคุณอินกับใครอยู่หรือเปล่า เขาจะเกิดการหาคำตอบครับ มันจะเกิดความสงสัยครับ พอสงสัยเนี่ยสมองจะผลิตความกลัวครับ พอกลัวมากๆเนี่ยมันก็จะยิ่งหาคำตอบครับ พอยิ่งหาคำตอบสมองจะยิ่งโฟกัสคุณครับ พอโฟกัสคุณเนี่ยคราวนี้มันจะหาเรื่องทักมาครับ คุณมีแฟนใหม่แล้วเหรอ ถ้าเขาถามคำถามนี้คุณต้องตอบให้เป็นนะ และจะมีโอกาสกลับมาง่ายครับ เพราะเนี่ยคำตอบเหล่านี้คุณต้องตอบให้เป็นครับ เรื่องนี้ครูคมจะสอนไว้ในคอร์สพลิกสถานะครับ ครูคมมีสิบข้อครับทำให้แฟนเนี่ยสนใจและโฟกัสในตัวเรา และทำแบบเนียนๆครับ ให้พิมพ์รหัสว่าแฟนสนใจครับ เดี๋ยวบอทจะส่งทั้งสิบข้อนี้ให้กับคุณในแชทครับ